สวัสดีค่ะ ค่ะท่านใดที่เข้ามานะคะ ก็ทักทายกันได้นะคะ ค่ะ อยากให้มดพาไปเที่ยวไปทำบุญที่ไหนบ้างคะหรือว่าอยากจะไปดูวัดไหนเป็นพิเศษนะหรือว่ามีที่ไหนบ้างวัดที่ไหนที่น่าสนใจอย่างเงี้ยค่ะถ้าหากว่าบอกมานะคะแล้วก็มดมีโอกาสไปนะไปทำธุระหรือว่าไปแถวนั้นเนี่ยก็จะได้ไปเที่ยวที่วัดนั้นด้วยนะคะปีนี้ค่ะเป็นปีแรกเลยนะคะที่มดไม่ได้ขึ้นโต๊ะไหว้เทพเจ้าไฉซิงเอีย เป็นปีนี้นะคะเป็นปีที่มดจัดดอกไม้ไหว้พระอย่างเดียวนะคะแล้วก็พออีกวันหนึ่งนะคะก็ไปถวายสังฆทาน นะคะแล้วก็ไปถวายพระไตรค่ะเพื่อที่ว่า น้อมบุญทั้งหมดเนี่ยนะคะถวายแด่เทพเจ้าไฉซิงเอียะแล้วก็ท่านเซียนทั้ง8ด้วยนะคะที่ท่านได้เสด็จลงมาที่ ในโลกมนุษย์แล้วก็ขอพรพระองค์ท่านตรุษจีนเนี่ยมดไปไหนมาบ้างนะคะตรุษจีนเนี่ยมดไปที่วัดชัยพฤกษ์มาลาที่ตลิ่งชันนะคะซึ่งวัดนี้นะคะมดเคยไปทำบุญมาตั้งแต่ตอนมดอายุประมาณ30กว่า วัดนี้นะคะคือจะเป็นวัดที่ตั้งเป็นยุคตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ นะแล้วก็มีรัชกาลที่1นะตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดนะคะท่านก็มาบูรณะ ค่ะเสร็จแล้วเนี่ยตอนที่ไปตอนนั้นนะคะวัดเนี่ยร่มรื่นมากคือต้นไม้คือเยอะมากนะคะวัดชัยพฤกษ์มาลาเนี่ย เสร็จแล้วก็จะมีอุโบสถนะเป็นโบสถ์เก่าๆนะคะอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลย โบสถ์นั้นเขาก็จะมีเขาเรียกหน้าบันนะคะสวยๆแล้วก็ในทุกๆวันพระนะคะมดก็จะพาน้องๆเด็กที่ออฟฟิศและลูกน้องมดเนี่ยแหละก็ไปจัดดอกไม้ทุกวันพระกันจำได้เลยตอนนั้นนะทุกๆวันพระนะมดจะมีค่าดอกไม้พระละ 2-3 พันอะ ค่าจัดดอกไม้นะคะแล้วก็เอาน้องๆไปช่วยกันจัดตอนเช้าบางทีก็ตอนเย็นหรือบางทีก็เลิกงานก็ไปจัดนะจัดดอกไม้เนี่ยแทบทุกวันพระเลย แล้วมดก็จะปล่อยปลานะคะปลาเนี่ยแล้วแต่วันละกิโล2โล3โลแล้วแต่คือจะปล่อยปลาเนี่ยที่หน้าเนี่ยนะคะข้างหน้าตรงหน้าบันตรงเขาเรียกท่าน้ำเนี่ยทุกวัน ตอนนั้นที่ทำแบบนี้เลย คิดดูนะขนาดมดทำบุญแบบนั้นถวายเพลนี่คือถวายทุกวัน มดเจออะไรรู้ไหมมดโดนโกงเงินไปประมาณร่วมๆ 4-5 ล้าน เกือบฆ่าตัวตาย นี่ขนาดมดทำบุญมากขนาดนี้นะเจ้ากรรมนายเวรที่มานะไม่ใช่ใครนะ เจ้ากรรมนายเวรที่มาหาเราคือใครรู้ไหมฮะคือคนที่ปรารถนาดีกับเราเข้ามาคุยกับเราดีๆเข้ามาเป็นมิตรเป็นเพื่อน มาดูแลมานู่นมานี่โอ้โหเข้าเช้าเข้าเย็นมาหาเราทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งเช้าทั้งเย็นเพราะอะไรเพราะเขามองเห็นไงว่าเรามีผลประโยชน์กับเขาให้เขา เนี่ยพวกมิจฉาชีพหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะจะมา ในภาพของความเป็นมิตรทั้งนั้น สังเกตดูสิคะว่าตัวเราเนี่ยการที่เราจะโดนใครโกงหรือโดนใครทำร้ายเนี่ย น้อยมากแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองจากมิจฉาชีพน้อยมาก คนที่มาทำร้ายเราคือคนที่ใกล้ตัวเรามากที่สุด นั่นแหละคือพวกนี้ ตัวดีเลย พอมาถึงวันนี้ปุ๊บเลยนะใครเข้ามาจ้ามาจ๋ามาดีมากๆมาโอ้โหพี่มดจ้าพี่มดจ๋าพี่มดอย่างนั้นพี่มดอย่างนี้อะไรอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะเราก็จะกลัวเลยเพราะว่าเราโดนมาเยอะไงฮะ ขนาดทำบุญมากนะมดขนาดทำบุญเยอะขนาดนั้นนะมดยังโดนอะ แล้วคิดดูซิคนที่ไม่ทำบุญล่ะ เราจะเจออะไรบ้างก็ไม่รู้ในชีวิต วันนี้ค่ะมดก็ดีใจอย่างหนึ่งนะคะ ไปทำผมเนาะอันนี้เล่าเรื่องพี่เขาฟังนิดนึงไปทำผมมา ระหว่างที่ทำผมเนี่ยก็คุยกันนะพี่คนนี้เรารู้จักกับแกมานานละรู้จักกันตั้งแต่สมัยยุคช่วงก่อนโควิดตอนที่มดมาอยู่ย้ายบ้านมาอยู่ใหม่ๆเรารู้จักกันตั้งแต่นั้นละหลายปีละ 5-6 ปีละ ช่วงนั้นเราก็แบบกำลังเหมือนคล้ายๆว่าเซมาหาเซใช่ไหมคะคนเราพอเซปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ดีมันดูไม่มันก็มีอะไรหลายอย่างอะนะธุรกิจก็ไม่ดีเอาโดนคดี อะไรอะคืออะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยสารพัดที่เราจะโดนตอนนั้นก็ เสร็จแล้วพี่เขาก็มาเจอเราก็คือก็อยู่เขาก็จะอยู่ในชีวิตในของเราตลอดระยะเวลา6 7 ปี7 ปีที่ผ่านมา 7-8 ปีที่ผ่านมาน่ะเขาก็อยู่กับเราตลอดเวลาแล้วเขาก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของเรา แต่พี่ตอนที่ก่อนที่จะคุยกันเรื่องนี้เขาก็พูดไงคะประมาณว่า พี่เขาเป็นคนไม่เชื่อนะคะว่าโลกหน้ามีจริง การเกิดใหม่มีจริงเขาไม่เชื่อ แล้วเขาก็ไม่ทำบุญด้วยนะพี่เขาไม่ทำบุญเลย เพราะเขาไม่เชื่อไงว่าทำไปแล้วทำบุญให้คนตายไปคนตายจะได้กินหรือเปล่าเขาก็ไม่รู้ตรุษจีนอะไรเนี่ยเขาไม่ทำเขาไม่เคยเข้าวัดเข้าอะไรไม่เข้าวัดไม่อะไรใดๆทั้งสิ้น เขาก็บอกว่าเขาเชื่อว่าตัวเขาเองเป็นคนดีเขามีศีลห้าครบเขาตื่นมาเขาไม่ฆ่าสัตว์เขาไม่ลักทรัพย์ใครเขาไม่ประพฤติผิดในกามอะไรอย่างเงี้ยนานๆเขาก็จะมีกินเบียร์กินไวน์บ้างผิดศีลแค่เนี้ยเขาถือว่าเขาว่าทำดีมาตลอดอะไรประมาณอย่างเงี้ย นั้นการที่เราไปเนี่ยเราก็ถือว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมโลกเพื่อนมนุษย์ของเราคนนึงมดก็นั่งฟังพี่เขาพูดปล่อยให้พี่เขาพูดไปก่อนให้พี่เขาพูดไปพูดพูดพูดไปเขาก็ทำผมทำอะไรให้มดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเขาก็ทำผมทำอะไรไปพอเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ปล่อยให้พี่เขาพูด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 ไปแล้วเสร็จแล้วเขาก็มาพูดคำหนึ่งก่อนที่มดอ่ะจะออกจากร้านเขาบอกแต่มดก็โชคดีนะพี่เจอมดมานานเนี่ยตอนนี้คือแบบเหมือนมดอ่ะดีขึ้นจากครั้งแรกที่เราเจอกันมากเลยคือดีขึ้นเหมือนเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ใช่ไหมมดก็พูดอย่างนี้แล้วเสร็จแล้วเขาก็พูดบอกว่าแล้วลูกๆมดก็ดีทุกคนเลยอ่ะ เราก็เลยย้อนกลับไปถามพี่คำนึงบอกพี่รู้ไหมว่าทำไมหนูถึงดีขึ้นแบบนี้ทั้งที่ตอนที่พี่เจอหนูคือหนูแย่มากเลยพี่ก็เห็นอยู่สภาพเป็นยังไงแบบโอ้โหเครียดมากเขาบอกใช่ตอนนั้นมดหน้าดำคล้ำเครียดดูแก่มากตอนนี้คือมดดูหน้าแบบหน้าไม่เครียดอ่ะ พี่ก็หนูทำบุญทุกวันไง เราพูดแค่นี้เอง พี่แก้วเราขอโทษนะบอกพี่ มดอะไม่ต้องพูดอะไรเยอะให้มดให้พี่นะคะมองมดเป็นตัวอย่างในการใช้ชีวิตสิ่งที่มดศรัทธาคือมดศรัทธาในเรื่องของการทำคุณงามความดีเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลแต่เรื่องหนึ่งนะคะพี่ที่ทำให้พี่เห็นน่ะ เห็นด้วยตาเนื้อของพี่คือสิ่งที่มดอะมดดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นทั้งที่ตอนรู้จักกันตอนนั้นนะลูกก็ยังเรียนไม่จบยังไม่ได้อะไรยังไม่ได้ไปเมืองนอกยังไม่ได้แต่งงานยังไม่มีหลานยังไม่อะไรเลยใช่ไหมคะอ่ะพี่เขาก็ใช่แล้วเราก็บอกว่าแล้วฉันจะทำยังไงอะ ในเมื่อฉันไม่มีความศรัทธาในใจเลยทุกอย่างคือพี่เขามองว่ามันเป็นเรื่องไม่จริงหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มดก็เลยจดคำอธิษฐาน นะจดคำอธิษฐานบอกพี่อันดับแรกนะ พี่ไม่ต้องทำอะไรเลย พี่สวดมนต์ก่อน สวดอิติปิโสอ๋ออิติปิโสภควาใช่ไหมใช่50พี่เขาอายุ56นะบวก1ก็เป็น57พี่บวกไปเลยนะสวดไปเลยวันพี่มาร้านพี่ก็สวดไป57จบตั้งนะโม3จบ สวดไปก่อน57จบแค่นั้นก่อนอันดับแรกๆแล้วพี่กลับไปบ้านนะพี่ไปจุดธูป16ดอก พี่อธิษฐานจิตเลยถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ย ว่าลูกเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีจิตศรัทธาไม่มีความเชื่อในพระพุทธศาสนาไม่มีความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเลยจะทำยังไงดีให้ท่านเนี่ยนะช่วยเปิดอ่ะ ช่วยเปิดความคิดความรู้สึกของเราอ่ะให้เราเนี่ยแบบมีความเชื่อมีความศรัทธาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะเขาหัวใจไม่มีความศรัทธาเลย มดก็เลยบอกว่าพี่ไปทำอย่างนั้นก่อนนะแล้วก็สวดมนต์ไปมดขอตังค์พี่วันละ3 บาทไว้เพราะว่าถ้าชวนเขาทำบุญปุ๊บเขาไม่ทำ เพราะอะไรรู้ไหมเขาถึงไม่ทำเพราะว่าเขาเสพแต่ข่าวที่ว่าพระเอาเงินไป อะไรนะทำไปเอาหนีเอาเงินได้เงินมาได้กฐินได้บุญได้อะไรมาเสร็จก็เอาเงินไปทำตรงนั้นไปเลี้ยงผู้หญิงตรงนี้คือการที่ทุกคนอะเวลาที่เสพข่าวแบบนี้ไปอย่างเงี้ยค่ะเขาจะไม่มีความศรัทธาพอไม่มีความศรัทธาก็ไม่อยากจะเอาเงินของตัวเองนะไปทำบุญแกก็จะไม่ทำบุญพอแกไม่ทำบุญเสร็จใช่ไหมมดก็บอกว่าพี่ มดอะนะไม่ต้องทำบุญพี่ไม่ต้องทำบุญเยอะบอกมดขอพี่แค่วันละ3 บาท พี่หยอดไปเลยบาทแรกพี่อธิษฐานไปเลยเนี่ยชำระหนี้สงฆ์บาทที่2ทำสังฆทานบาทที่3เนี่ยนะทำวิหารทานพี่ใส่กระป๋องอะไรพี่ไว้ก็ได้เดี๋ยวมดจะมาอาทิตย์2 อาทิตย์เดี๋ยวมดจะวนมา4 5 50 30 40 บาทเดี๋ยวมดจะมาเอาตังค์จากพี่แล้วเดี๋ยวมดอ่ะจะไปหยอดที่ตู้ที่วัดให้เพราะว่ามดไปวัดทำบุญแทบทุกวันอยู่แล้วถ้าตัวไม่ไปมดก็โอนเงิน นะคะเนี่ยจุดเริ่มต้นเขาบอกจริงเหรอมดบอกเอ้าก็จริงก็เริ่มต้นสิพี่ใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่านี่ฉันก็ต้องมานั่งจดใช่ไหมว่า57บอกไม่ต้องเดี๋ยวมดมีไอ้นี่เดี๋ยวมดให้เป็นของขวัญพี่ละกันไอ้ตัวที่กดเห็นไหมฮะ ที่เวลาเราขึ้นเครื่องบินน่ะเขาจะมีตัวกดไงเขาจะนับคนเนี่ยเขาจะกด1 2 3อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะกดไปคือตัวนั้นคือเวลาที่เราสวดมนต์เนี่ยเราก็ใช้ตัวกดตัวนั้นน่ะในการสวดเราก็จะรู้ว่าพอเวลามีโทรศัพท์มาหรือลูกค้ามาปุ๊บเอาเราสวดกดจบไปแล้วที่เท่าไหร่ไอ้ตัวนี้เรากดเราก็ค้างไว้แค่นั้นเองแล้วเราก็มาสวดต่อนะคะแล้วเราก็เลยบอกว่าพี่ลองทำดูสิ ใช่ไหมคะแล้วเราก็เลยส่งลิงก์ของคาถาอีกบทหนึ่งเป็นคาถาแก้วละสารพัดนึกที่มดสวดประจำแต่มันสั้นๆไงนิดเดียวไงอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมทุทายะปัทวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหังอันนี้เป็นสวดคาถาแก้วสารพัดนึกของหลวงพ่อโอภาสีซึ่งมดก็ถือว่าเป็นบทสั้นๆแล้วเราสวด อยู่ในใจเราได้แล้วก็ค่อยๆพี่ค่อยๆทำไป เพราะก่อนที่จะเดินออกมาเราก็พูดคำหนึ่งบอกว่าพี่ธรรมะเนี่ยนะหรือสิ่งเร้นลับหรือสิ่งอะไรความศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ย มันเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนที่พี่บอกว่าส้มตำเจ้าหน้าร้านพี่นะอร่อยเพราะว่าพี่กินมาแล้วพี่บอกว่าอร่อยพอพี่มาบอกหนูบอกว่ามดอร่อยหนูไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ว่าอร่อยคืออะไรเพราะว่าหนูไม่ได้กิน เพราะฉะนั้นถ้าหนูอยากกินคือหนูจะต้องไปสั่งส้มตำมาแล้วหนูก็กินหนูถึงจะรู้ว่ามันอร่อยจริงๆเปรียบประหนึ่งกับการทำบุญเหมือนกันพี่มันเป็นรู้ได้เฉพาะตัวเฉพาะตนก็คือเฉพาะคนคนนั้นที่เขาทำแล้วเขาเจออะไร เราก็บอกว่าพี่ก็คงเป็นคนที่มีบุญคนหนึ่งนะที่พี่เป็นคนที่ก็ใช้ชีวิตที่มีความสุขเราก็เลยถามบอกว่า พี่อาจจะไม่เคยเจออะไรความทุกข์ที่แบบทุกข์ที่สุดอะเหมือนอย่างมดเจอไงพอมดเจออะไรทุกข์ที่สุดปุ๊บมดก็จะไปหาอะไรก็ได้ที่ทำให้มดอะปลดละวางใจให้หมดความทุกข์มดก็เลยต้องเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าวัดทำบุญไหว้พระ ใช่ไหมคะปฏิบัติธรรมอะไรของมดเพื่อที่ให้มดหลุดพ้นเรื่องความทุกข์พี่เขาจะมีสุนัขตัวหนึ่งที่เป็นแบบแกเลี้ยงเหมือนลูกเลยนะแล้วเมื่อปีที่แล้วค่ะแล้วหมาแกเสีย แกปิดร้านไปเป็นเดือนเลยนะ เพราะว่าเสียใจเพราะว่าหมาเสียหมาตายอะไรเงี้ยค่ะนั่นแหละคือเรื่องนั้นนะที่ทำให้พี่เป็นทุกข์ใช่ไหมเขาบอกใช่ฉันทุกข์มากเลยเรื่องนั้นเพราะหมาตายนั่นแหละคนเราก็ต้องทุกข์แบบนั้นไง เพราะพี่ไม่เคยทุกข์อะไรเลยพี่ทุกข์อย่างเดียวคือทุกข์เรื่องหมาตาย แต่มดเจอมาสารพัดเลยวิกฤตอะไรโอ้โหเยอะแยะและอย่างหนึ่งมดเป็นคนที่เรามีเป็นคนมีภาระเยอะนะดูแลคนแก่ตั้ง4คนไหนจะน้องนะไหนจะลูกลูกไหนจะลูกน้องอีกประมาณร่วม20คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมีภาวะความเครียดเยอะเพราะฉะนั้นพอเวลาเรามีความเครียดเยอะๆปุ๊บเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่า เฮ้ยเราเครียดอะไรทำไมชีวิตเราไม่มีความสุขเรามีตังค์แต่เราไม่มีความสุขอะไรแบบนั้นนะคะเราก็เลยกลับมาค้นหาอะไรที่มันอยู่ในใจเราที่จะทำให้หัวใจเราเนี่ยทำให้หัวใจเรามีความสุขแค่นั้นเองเรายังบอกพี่เขาว่าพี่อาจจะเป็นคนที่มีบุญคนหนึ่งก็ได้แต่ด้วยอาจจะเป็นคนที่แบบบางทีมันอาจจะมีกรรมหรืออะไรบางอย่างที่มาปิดกั้น นะความศรัทธาของเราเนี่ยให้เราเกิดศรัทธามันอาจจะมีวิบากกรรมอะไรบางอย่างที่ไม่ให้เรามีความศรัทธาเพราะการที่คนจะศรัทธาอะไรได้สักอย่างหนึ่งนะคนนั้นต้องมีบุญนะคะ ถ้าคุณไม่มีบุญนะคุณจะไม่เชื่ออะไรใดๆทั้งสิ้นคุณจะไม่เชื่อเลยว่าพระพุทธเจ้ามีจริงคุณจะไม่เชื่อเลยว่าบาปมีจริงบุญมีจริงนรกมีจริงพวกนี้คือคนไม่มีบุญ คนมีบุญทำไมคนมีบุญเขาจะเชื่อในสิ่งนี้เพราะว่าบุญคือการกระทำสิ่งดีๆมันคือบุญ บุญกุศลหมายถึงว่าความฉลาด เพราะฉะนั้นคนที่มีกุศลคือเป็นคนฉลาด พอเป็นคนฉลาดปุ๊บจะไม่ทำกรรมชั่ว แล้วก็จะไปทำบุญ นะแล้วก็จะเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริงคำสั่งสอนของพระพุทธองค์มีจริงบาปมีจริงนะชาติหน้ามีจริง สวรรค์มีจริงนรกมีจริงเนี่ยอันนี้คือคนที่มีกุศลอยู่ในตัวอยู่แล้วคือคนฉลาดนั่นเองนะคะค่ะโมก็ฝากเพื่อนๆนะคะหลายๆท่านนะคะที่ได้เข้ามาวันนี้ตอนนี้มดรู้ละว่ามดจะต้องทำยังไงต่อไปการที่จะมานั่งตรงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เว เพราะว่าอะไรนะคะเรารู้สึกว่าเราจะเสียเวลากับการที่มานั่งตรงนี้คือจะน้อยมากนอกจากเอาวันไหนมดจะทำพิธีนะคะสรงน้ำพระหรือว่ามีการอาราตีอะไรต่างๆมีการไหว้พระขอพรนะคะเพื่อที่ว่าจะให้ทุกท่านเนี่ยนะคะได้มาขอพรร่วมกันค่ะนะคะมดก็อธิษฐานบุญบารมีนะคะตั้งแต่ตรุษจีนที่ผ่านมานะคะมดก็ได้ไปวัดนะคะไปวัดที่วัดชัยพฤกษ์นะคะได้ไปทำบุญสังฆทานนะคะแล้วก็ได้ถวายพระไตรนะแล้วก็วันนี้เนี่ยนะคะ ได้ร่วมค่ะทำบุญนะคะสร้างพระกับวัดท่าซุงด้วยนะคะวันนี้มดก็ร่วมบุญกับวัดท่าซุงแล้วก็อีกหลายๆบุญนะคะวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้ร่วมทำหนังสือสวดมนต์นะคะกับน้องที่รู้จักกันนะคะค่ะทุกๆบุญนะคะของมดที่มดพูดมาวันนี้ค่ะก็จะขอ เทวดาให้รวยตรุษจีนสาธุค่ะค่ะ ค่ะก็คุณ user ขอบคุณคุณ user 9914นะคะค่ะเทวดาอวยพรค่ะสาธุค่ะค่ะก็ขอน้อมบุญนะคะในทุกๆบุญนะคะที่มดได้ทำมาขอบุญบารมีนะคะขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิมของเทพเจ้าไฉสิงเอียะท่านเซียนทั้ง8นะคะแล้วก็เทพเจ้าจี้กงค่ะแล้วท่านเง็กเซียนฮ่องเต้ด้วยนะคะที่สำคัญนะเพราะว่าในทางของจีนเนี่ยท่านเง็กเซียนเนี่ยนะคะท่านจะเป็นคอยที่ชี้ต่างๆนะคะในชีวิตของเรานะคะก็ขอให้ท่านเง็กเซียนฮ่องเต้นะคะอนุโมทนาบุญนะคะในบุญกุศล ของที่มดนะคะได้ทำมานะคะ2วัน3วันนี้สาธุค่ะรวยฉับพลันทันด่วนนะคะใช่ค่ะค่ะให้ทุกท่านนะคะที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาชมไลฟ์กับมดนะคะได้รับพรนะคะมีแต่ความสุขความเจริญเงินทองไหลมาเทมาค่ะตลอดทั้งปี 2568 นี้นะคะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี การที่เราจะเป็นเศรษฐีได้นะคะ เราก็ต้องหาช่องทางในการที่จะทำธุรกิจด้วยนะ แล้วเดี๋ยวมดนะคะจะพาไปดูช่องทางแต่ละช่องทางกันนะคะ ว่าเขาในกรุงเทพเขาทำธุรกิจอะไรกันด้วยค่ะ ขอบุญบารมีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกๆพระองค์นะคะ องค์เทพเทวาเทพเทวีค่ะ องค์พระพิฆเนศนะคะ องค์พระแม่ศรีมหาอุมาเทวี องค์พระศิวะเจ้า แล้วก็องค์พระแม่สุรัสวตีนะคะ องค์พระพรหม องค์พระนารายณ์ องค์พระแม่ลักษมีเทวีค่ะ ทุกๆพระองค์ประทานพรให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านค่ะ และอย่าลืมนะคะทำบุญนะคะ เงิน3กองค่ะ เก็บไว้นะคะ กองที่1ชำระหนี้สงฆ์กองที่2ทำสังฆทาน กองที่3วิหารทาน แล้วเมื่อไหร่ที่เราพร้อมนะคะ ค่อยนำเงินนั้นไปหยอดตู้ที่วัดนะคะ คืนนี้ค่ะมดต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันอีกนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ